อู้ ไปแล้ว ไปแล้ว เกือบบ่ทัน <laughs> กูนั่งถ่าโดนบ่มา บัดเฮาหนีมันมาแหม บักอากกับบักอาก บักคูรู ออกมาบักลูกพี่ ออกมา พ้อกันตอนแลงครับพี่น้อง โอ้ย ถ่ายบ่ทันครับ เฮาช่วงฟ้าวแฮงนี่ ปลาฝายครับพี่น้อง โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก เห็นแล้วครับ ปลาดุก แต่ตัวบ่ใหญ่ คืออยู่ทางฝายเด้ นี่ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ พุ่น พุ่น พุ่นตัวนึง นี่ตัวนึงครับ ปลาดุก นี่เขาแล้ว สองแล้ว สามตัวนี้ <laughs> ไฟแช็กจังว่าเจ้า สวัสดีครับพี่น้อง ผมพรานอ่างครับผม มื้อนี้มาหาจับปลาบืนครับ หลังจากที่ฝนตกสองเทื่อเลยครับมื้อนี้ บักอย่างแฮงเลย <laughs> นี่ ตอนนั้นมาใส่เบ็ดน้ำหม่องนี้บ่มีเลยครับ แห้ง น้ำขึ้นบักหลาย เห็นแล้วตัวหนึงครับนี่ ขี่รถมา บืนกระดึบกระดึบกระดึบ นี่ครับผม เดี๋ยวเอาแนวตักก่อน นี่ครับ ปลามันขึ้นจากคลองน้อยๆ มันข้ามมาไฮ่นาเลยพี่น้อง เฮาก็สิใส่อันนี้ตักเอาครับ บ่ได้ใส่สมวกเลยพี่น้อง เดี๋ยวต้นมัน เอานี่ตักเอาไว้คือกัน เข้ามาละ ขอใส่ขาสักหน่อย นี่ครับ มันขึ้นนำหน้าท่อนำหมู่นี่ละ อันทางเข้าบ้านที่ว่าหนองนั่นน่ะ ตัวหนึ่ง แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ ไปละ นี่ครับ เป็นหน้าท่อนี่ เดี๋ยวมื้อแลงให้มันค่ำก่อนพี่น้อง ฝนเซาบางหันหนึ่ง มันก็สิบืนมั่วนำหมู่นี่ละ ปลาเข็ง <coughs> มีอีกไหม ไปใส่ละ พุ่นครับ พุ่น พุ่นตัวหนึ่ง นี่ กระดึบ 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 เดี๋ยวปลาเข็งกะ หานังตัวใดมันทรงไข่ๆ กะ เดี๋ยวไปปล่อยครับ ปล่อยนาเจ้าของ ไว้เอาลูกมันยำใส่แหนบครับพี่น้อง ไปพุ่น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องที่ว่าปลาดุกมันบืนครับ หม่องสุดๆ พุ่น ครับ ตัวหนึ่งแล่นอยู่ นี่เห็นนะ พุ่นตัวหนึ่ง โอ้ เต็มเลยพุ่น ปลาเข็ง โอ้ มื้อนี้ลงปลาเขาแล้ว เอาบ่ได้ โอ้ย งู มีหอดงู งูมันกินปลาเข็งหน่อยไหม มันก็มึนแท้ มันหนีแล้วเนี่ย <laughs> เอา จับเอาครับพี่น้อง เอา ปลาทูก็ไว้เถอะ มา เห็นแล้ว สี่ตัวแล้ว ตัวบ่ใหญ่รถปลาเข็งทั้งนี้ โอ้ ลืมถุงใส่ปลามา ปุ้น รถจอดอยู่ไกลพุ่นบัดนี้ ไปเรื่อยๆ ครับ พุ้น ใกล้ฮอดหม่องปลาดุก โอ้ ปลาอย่างหลาย คันมาใส่เบ็ดนี่ อลังการเลยพี่น้อง ปลามันขึ้นมา อันนั้นแหม ซื้อฮวกไว้แล้วครับ แต่มื้อนี้มันใส่บ่ได้ดอก เพราะว่าคนมันเที่ยวอยู่เบิดคืน พี่น้องซอยยามน่ะ เบิดละ โอ้ ปลาต่างจากมาใส่เบ็ดมื้อนั้นครับ มามื้อนั้นได้สองตัว มันบ่แล่นนำข้างกันแท้นี่นะว่าปลาดุก โอ้ พุ้น พุ้น แตกเสียวๆ อยู่ปลาน่ะ นี่ครับ นาทุ่งนี่ก็ปลาหลายนี่ แต่ว่าเพิ่นแพง โอ้ ปลาไหม เบิ่ง ด่างไฟนี่บ่ทันกู้ออกอยู่ ปื๊ด ใส่แล้วพุ้น เงือดหลาย ใส่ถิ่มเลยตัวนี้ ใส่ขวงตะเวนเขาอีหลีว่ะ ไปพี่น้อง ได้สี่ตัวครับ มีแต่ปลาเข็ง ปลาดุกมันจะบืนยามมื้อคืนหมดแล้ว ปูดปลา เบิ่งคลื่นน้ำมันเนาะ ปลา เห็นบ่ มันสั่นโพด มันขึ้นบ่ค่อยได้ดอกครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาใหม่อีกเทื่อนึงครับ บ่มีจักตัวแน่วะ ข้ามมาได้ ปลามันกำลังนี่อยู่ กำลังเฟียฝั่งเฟียฝาอยู่ ว่ามันบืน มันบืนขึ้นบ่ได้ครับ เหลี่ยมหมด มันบ่ขึ้นมาข้างหญ้าจักตัวนี่บ่ ฝนตกเช้าว่างั้นเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็ 5 โมงครับ สั่นโพด มันขึ้นบ่ได้วะ ปลาหลายเลยเห็นไหม แตกวุ่นๆ อยู่ น่ะ มึง มันแล่น คลื่นน้ำบุดวัดบุดวัดเลย โอ้ย คือบ่ขึ้นมาบ่ได้วะ ปุ้นๆ ปลาเข็งตัวหนึ่ง โอ้ แล้วขึ้น ปลาเข็งก็เก่งเด้อวะ ปลาเข็งหนองนี่คือตัวน้อยแท้ แหม อย่างเร็ว มาซะด้วยดี เอามา นี่ครับ สำบายครับ อันนี้ตักได้ทีละหลายตัว ใส่ของทีเดียว ปุ่นตัวหนึ่ง กระดับ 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 <laughs> เดี๋ยวกันก่อน ไปไหน ก็ไป นี่เรียบร้อยครับ ตัวน้อย เอาไปปล่อยสร้าง คือว่านั่นแหละ ปลาดุกบ่ทันขึ้นครับพี่น้อง ไป เดี๋ยว พุ้น เขาเจ้ามาคือกันพุ้น <laughs> มีแต่ปลาเข็งน้อย มีปลาเข็งน้อย โอ้ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็ง เอา ยากอยู่ด้วยมือเดียว เอาไปปล่อยสาง เพราะมันได้แพร่
ปล่อยสางหนองอยู่
ตามมันว่านั้นไป มันตัวปลาเข็งเนี่ย อู้ย บ่ปานยามใส่แหนบ <laughs> พุ้น ใส่เซลๆ อยู่ เอา ตัวนี้เราจับเอา ปลาเข็งหนองหรือตัวน้อยแท้ โอ้ย บ่คือหนองเขาบ้าน หนองเขาบ้าน มีแต่แม่ 4 นิ้ว แต่ว่าคนเนี่ยตาเป็นกรอบอยู่ <laughs> ขาฝันกันอยู่ หนองกอก หนองมันติดบ้านน่ะ หนองสี่แยก ไป กลับขึ้นพี่น้อง มันปลาใหญ่บ่ทันขึ้นมา
ปลาใหญ่ขึ้นเนาะ
แตกยัวๆ อยู่ กลับมารถแล้วครับ มันก็ได้ <coughs> โอ้ย จับใส่หลายดอก มันรอดออกเบิด <laughs> มันก็เลียดว่ะ ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง เอา เดี๋ยวใส่ถุงเขียวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งคลองท่อนนี่ครับ หม่องมันมีอีกท่อหนึ่งทางหน้า ฝั่งนั้นมันน้ำบ่แห้ง แต่อันนี้น้ำใหม่ครับนี่ แหล่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ฝนตกดีขนาดมื้อนี้ ทางโนนแดงครับ พุ้น ทางบ้านใหม่ก็มืดตึบอยู่พุ้น อำเภอบ้านใหม่ครับ อันบ้านผมอยู่นี่ประทายนะครับเด้อ ก็สิบอกแน่บ่บอกแน่ครับ เป็นบางคลิป เดี๋ยวถ้าคิดพ้อดอกว่า <laughs> ไป เดี๋ยวเฮามาลุ้นปลาใหญ่ครับ มื้อแลง พี่น้องเห็นปลาบ่ครับ มันเตรียมจะบืนครับ นั่นดำๆ ครับพี่น้อง สอง สาม สี่ตัวเลยครับ มันบืนไป เดี๋ยวผมพาท่านย่างไปเบิ่งนี่ ไปครับ เดี๋ยวเอา อันนี้ไหม ถุงใส่ปลาก็ลืมเอามาพี่น้อง โอ้ย เงินเจ้าของหลาย <laughs> น้ำไฮ่นาครับ พอไต่กบนี่แหละ แต่ว่ามันไต่บ่ได้ครับ เขาหว่านเข้าเบิดแล้วบ้านผม หากบบ่ได้แล้ว ปีนี้กบหลายแท้ ถุงใส่ปลามันอยู่รถอีกคันหนึ่งครับ ผมเปลี่ยนรถมาเหมือนกัน ลืมเอามานำอันนี้ มันบืนให้เฮาจักตัว โอ้ย เต็มปลาคอ มีหอดงู โอ้ย งูนี่มาหลายแท้ ฮะ เป็นตาบืนดีอยู่นี่ไหม มันคือบ่บืนวะ เป็นแป้นนี่ไหม เป็นไปได้ บ่มีจักตัวสิ มันปลามันรอเวลา มันมืดครับ นี่ มันมืดก่อน มันมืดปานใด อึ๊บ มาทางนี้ล่ะ หกโพดบาดนี้ อันใดนาสูงแน่ก็โหงส่ำนี่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าแฮงครับ เพิ่นอัดทางบ่ มันเปียงบอกบ่ มันคือบ่มีน้ำ เพิ่นหัวติ อัดแล้วนะ บ่มีน้ำ ฝนคือแฮงคักอยู่ จักหน่อยก็ต่อนกตูมนะครับเด้อ แต่ว่ามันถ่ายลงคลิปบ่ได้ดอก พุ้นพุ้นพุ้น นกตูมตัวนึงเห็นบ่พี่น้อง ย่างกูโจ้โจ้อยู่พุ้น ดำๆ ครับ ดำๆ นกตูม สัตว์สงวนนะครับเด้อ ผู้ใดไปถ่ายลงมั่วตัวเด้อ งานเข้าเด้อ นะครับ เดี๋ยวพ้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกครับ น้อง เห็นบ่ บักคูลูพุ้นอะ มันสงสัยมันออกจากสางครับ นี่สาง ที่นี่ ออกไปแล้ว น้ำบ่หลาย สงสัยกลับคืนครับ เดี๋ยวรออยู่นี่นะครับ สงสัยกลับคืนมาครับ ใหญ่เติบเลย ส่ำแขนครับ เดี๋ยวมันบืนมาก่อน <laughs> อันนี้ไอ้นาช่างจอยไม่เจอเลยครับ อันนี้เขาผมหว่านพอดีว่าพี่น้องว่า ผมหว่านเขาเด้อเนี่ย เนี่ย แต่นาผมนี่แหละ ปู้นนาผมอยู่ทางเทิงพู้น บ่ทันหว่านอยู่ มาแต่แม่ลูกพี่ ไปสู้รวยด่วนเนี่ย ยำเขาไปให้จอยซะบ่ <laughs> เอา เดี๋ยวรอมันจะเข้ากับสิมาบ่ อู้ ไปแล้ว ไปแล้ว เกือบบ่ทัน <laughs> กูนั่งถ่าโดนบ่มา บัดเฮาหนีมันมาไหม บักอากกับบักอาก บักคูลู ออกมา บักลูกพี่ ออกมา เข้าไปในนี้ ไอ้ ใหญ่เติบอยู่ ประมาณ 8 ขีดครับ น่าจะบ่ถึงโลดอก มันคือบืนขึ้นมาวะ ปลายังบืนเข้าสาง ฝนนี่เบิดแล้ววะ โอ้ ปุ้น ทางสีดาครับ นี่ละ มาทางนี้ สีดาโนนแดงมานี่ครับ แต่คันมันตกบ้านผมมันต้องมาฝั่งพี้ครับ มาฝั่งชุมพวงพี่น้อง เดี๋ยวผมสิย่างเลาะๆ นำข้างคันแทเบิ่ง ปลาไฮ่นี่บักหลายครับนี่ มันขึ้นมาแต่นานี่เนาะ ปุ้น ลองปลาเฮาได้ปลาเข็ง มันคลองมันลงไปปู้นครับ กกอยู่ค่ะ เอาแดดออกแล้วมัน โอ้ เงาต่างเนาะบาด ไปเก็บครับ แนวใส่ก็บ่มีดอก มันใส่ไปนี่นี่แหละ <laughs> ห้าหมัน เดี๋ยวย่างอ้อมไปปู้นรอบหนึ่งครับ นะ ก็เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนครับ บ่มีแนวใส่ อี บักคูลูเฮาอะ เหี้ย ปลายามนี่ก็อ้วนดีเด้อพี่น้อง ปลาเข็งผม ใส่กระแตงรถไต่ออกใกล้เบิดแล้วแหละ มันนั่น ฟองมันหัวครับนี่ โอ้ อนาถา เข้าบ้านไปเอาอาวุธใหม่กัน บ่พร้อมครับ <laughs> โอ้ ไป พุ้นละ ของเฮา ปลาขาวใหญ่เฮาได้อยู่สานี้ ติดตามกันรอบค่ำครับ เนี่ย เอาแบตมาอย่างดีครับ มันบ่ค่ำเทื่อ มาแต่เว็นหมด 5 โมงกว่า 6 โมงละ มันยังแจ้งอยู่ โอ้ ครับ บรรยากาศฟ้าแหล่ๆ สวยงาม ฟ้าฮ้องแล้ว บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับเด้อ ถ้าฝนตกกะบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายครับ เพราะว่ากล้องผมมันโทรศัพท์ธรรมดาครับ บ่มีโกโปรเพิ่นดอก บ่มีเงินซื้อครับ ทุกข์ยากให้ <laughs> ไป พ้อกันตอนแลงครับพี่น้อง โอ้ย ถ่ายบ่ทันครับ เฮาช่วงฟ้าวแฮงนี่ ปลาฝายครับพี่น้อง อันนี้ของพ่อแจ็คปลาดุก ผมได้ปลาค่อสองตัว
เอ้ย คนละครึ่ง บ่ได้ดอก
คือว่าทักทายพี่น้องนะ ทักทายพี่น้องแหน่
สวัสดีครับ
กินข้าวแลงแล้วครับ ออกมาไหม นี่ มัน เดี๋ยวผมไปเบิ่งสานี่ เอาใส่ถุงให้ข่อยนำเด้อ
บ่แล้ว คนละครึ่งอยู่เนาะ
เอา ให้ปลาดุกก็ดีแล้ว ให้ปลาดุก ตาคนเด่นเห็นแต่ปลาดุก มื้อนั้นเฮามายามมื้อเช้าอะ พ่อแจ็คได้ปลาดุกครับ ผมได้แต่ปลาเข็ง เดี๋ยวผมไปเบิ่งสานี่ก่อน โอ้ นี่ปลาบืนอุตลุดเลยพี่น้อง อย่าสิว่าดับแนวเด้อพี่น้อง เพราะว่าปู่ย่าตายายเฮาก็พาหากินมาแต่สมัยใดแล้วล่ะ มันบ่ดับดอกครับ พี่น้อง เมื่อเขาขาไก่มาขายนั่น <laughs> สานี่ก็บืนเด้ มาเที่ยวก่อน ปลาเข็งนี่ตัวใหญ่เด้ รอบนี้มันบืนบ่ โอ้ นี่ปลาดุก ปลาดุก เห็นแล้วครับ ปลาดุก แต่ตัวบ่ใหญ่ คืออยู่ทางปลายเด้ นี่ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ พุ่น พุ่น นี่ตัวนึง นี่ตัวนึงครับ ปลาดุก นี่เขาแล้ว สองแล้ว สามตัวนี้ <laughs> ไฟแจ็คจังว่าเจ้า สามตัวบ่ซ้ำไฟแจ็ค พ้อตัวหนึ่งเลยปลาดุก ลงมา ลงมา มันขึ้นอย่างเดียวเลย บ่มีลงเลยนี่ สานี่ก็ปลาดุกใหญ่เลยพี่น้อง พี่ พี่ พี่ตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน มันอยู่ลึก โอ้โห อลังการงานสร้าง ลงมา ลงมา นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ บ่ใหญ่ เนี่ย สานี่เพิ่นสูบเด้อพี่น้อง แต่ว่าปลายังหลายหลาย มา ต้องใส่ขาครับ เพราะมีมือเดียว ไล่มัน ให้มันเข้าตาข่ายของเรา ใช่ละ ตัวนี้ โอเค หมุนแล้ว ออกมาไม่เอา นี่ ออกมา ออกมา โอ้ หลายแล้วพี่น้อง ห้าตัว แต่ตัวบ่ใหญ่ มัน สานี่มาเที่ยวก่อน ปลาเข็งบักใหญ่เนาะ เอา ล้างน้ำ พ่อแจ็คชวนมาฝายครับ มันไกลบ้านครับ แต่มาเบิ่ง ถือว่าคุ้มค่ารถอยู่หรอวะ โอ้ พี้ตัวหนึ่ง พี่ <laughs> โอ้ ตัวนี้ใหญ่เติบครับ มันเกือบจะข้ามไปไฮ่นาได้แล้ว แสดงมันข้ามได้หลายเด้นี่พี่น้อง บ่ยอมถอยเลย เอา เอา มือเดียวครับ ถ้าธรรมดานี่ ถ้ามาสองมือมันก็เอาบ่ยากดอก ไป อันนี้หว่านข้าวครับ กบเฮาบ่ไต่ครับ เพราะว่าเพิ่นหว่านข้าวแล้ว มันสิอันนั้น เพิ่นสิด่าคอ <laughs> ไป หมานครับ สี่ห้าตัวแล้วพี้ โอ้ จวด ไปหาอีกครับผม เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงไว้ก่อน รอบนี้เตรียมถุงมาสองถุงเลย จื่อบ่ติ <laughs> ปลาดุกใหญ่หม่องหมู่ใส่เบ็ดมันบ่ค่อยขึ้นปานใดวะ นี่แหม ขึ้นแต่ปลาข่อ เดี๋ยวอากาศดีๆครับ เดี๋ยวเฮามาจัดใส่เบ็ดอีก เนี่ย แต่จะฮอดสิ้นเดือนแล้วฝนเขาว่า ฮวกเฮาสิบ่ออก <laughs> เป็นกบก่อนติ นี่ว่าน่ะ เป็นได
แต่ถ้าได้อันจับปลาใส่ถุงเลยนะ เลยบ่ได้ไปนำ
เป็นไดคะ
เฮ้ย คนละครึ่ง
ตัวน้อย
ตัวน้อยก็ช่าง
บ่จำของเจ้าตัวเดียว
คนละครึ่ง
<laughs> แม่นประยุทธ์ได้คนละครึ่ง <laughs> นี่หม่องงูเหลี่ยมครับนี่ มันเป็นท่อข้ามมานี่ล่ะ ท่อมันเนี่ย งูเหลี่ยมอยู่นี่เนี่ย หม่องท่อเขา เอา เก็บครับ ใส่ถุง พี่น้อง
คือบอก
ปลาข่อได้ว่างั้น ผมสองตัว ปลาดุกกับบ่ใหญ่ พองาม อันนี้ก็แบ่งปลาดุกให้พ่อแจ็คสองตัวน้อยๆ เดี๋ยวเราสิให้ซั่นดอกว่าเราบ่ไปนำ <laughs> เครียดแล้วบัดนี้ <laughs> เอาผู้เดียวแท้ว่าซั่นว่า <laughs> ไปครับพี่น้อง หาอีก <laughs> มากับพ่อแจ็คเนี่ย หัวตับแตก <laughs> ถึงบ้านพ่อแจ็คครับ พ่อแจ็คก็สินอนแล้ว เพราะว่ามัน 2 ทุ่มครับ <laughs> มันใกล้ 2 ทุ่มแล้ว ไปต่อบ่ได้แล้ว ส่ำนี้ก็พอกินแล้ว แล้วว่าได้อึ่ง ได้อึ่งย่างสองตัว เฮ้ย เอาเบิ่ง ไปบ่ได้เด้อ ปลาดุกใหญ่ คนหยังแนวเดียววะ แจ็ค 2 ทุ่ม เดี๋ยวเบิ่งอึ่งอะ
เปียกซุ่ม
เดี๋ยวเบิ่งอึ่ง
ซุ่มข้างใต้
โอ้ ไข่เด้นี่
เออ
อึ่งสองตัว ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกตัวเดียว
ตัวหนึ่ง ไป เดี๋ยวผมสายเดียวบัดนี้ ต่อไปเนี่ย <laughs> ไว้แจ็คอยู่นอนแล้ว 2 ทุ่มแล้ว มาในคลองกัน นี่ครับพี่น้อง ลงเด็กๆ ลงแล้วบ่ ปาดไวเอาแท้ ปลาเข็งไหม ลงอย่างเร็วเลย นี่ครับ มันเป็นท่อน้ำไหลอันนั้น บ่ เริ่มสิแห้งแล้วครับ เสียงกบในฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลย ฮ้องก็ซ้ำฮ้องแหล้ว นำป่าเขาครับ เอาบ่ได้ดอก <coughs> ไปหาหม่องมันเป็นแปนนะครับ ปลามันมักหม่องเป็นแปนน่ะ แต่คลองนี่บ่บืนปานใด บ่มีครับ นี่ป่าเขาครับ กบฮ้องสดๆ อยู่ ป่าเขาเนาะ ไปเดี๋ยว ไปอีกทางทางหน้าครับ มันจะบืนบ่ กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เบิดหม่องไป <laughs> ไปทางพุ่น โอ้ ไฟคนหลายแฮง บ่มีหม่องไปครับ รอบที่สองเฮาครับ ก็ถือว่าได้ใส่มาตรฐานมาอยู่ สามตัวในค่ำคืนนี้ นี่ครับ ไปบักอาก <laughs> โอ้ คือแฮงดีแต่ว่า เอา บืนมาทันเมื่อยดีล่ะ นี่ครับผม ไป สิขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันกับคลิปใส่เบ็ด คือว่าไต่ปลาน่าสิพอแล้วล่ะเนาะ เอา ไป ขอบคุณท่านเข้ามารับชมครับ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนต่อก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคือเก่าคือเดิม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับ ขอลาไปนอนซะก่อน <laughs> มื้อคืนก็ตี 3 ครับมื้อคืนนี่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ฝนมันตกตลอดครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม ไปกับภาพปลาสวยๆ งามๆ ของเฮา โอ้ย ฟังเสียงอึ่งฮ้องโลดพี่น้อง แต่มันฮ้องอยู่ในสวน <laughs> อยู่ในบ้าน บ่มีคนกล้ากิน อึ่งกะทิเขาว่า